เตือนภัยเฟซบุ๊คมิจฉาชีพ 92 waraporn สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรจะมาเล่าเรื่องถูกมิจฉาชีพแอบอ้างเอาหน้าเฟซบุ๊คของวราพรไปขอให้เพื่อนๆในเฟซบุ๊คซื้อบัตรเติมเงินของทูให้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋าว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใด เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้จ้ะ วันที่ 29 เดือนมีนา ในช่วงบ่ายโมงประมาณนี้ วราพรเจอมา พอดีมีเสียงโทรศัพท์ผ่านสายมาจากข้อความเฟซบุ๊คดังเข้ามาหาวราพร นั่นก็คือเป็นเสียงโทรศัพท์จากคุณน้าที่อยู่เพชรบูรณ์ ปกติวราพรจะบ่เคยรับโทรศัพท์นอกจากในเวลาทำงาน แต่บังเอิญเมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายวราพรย่างออกไปจะไปทำงาน ก็เลยรับพอดี คุณน้าโทรมา เว้าเสียงดังแบบเสียงตกใจนะพี่น้องจ๋า วราพรก็ตกใจว่า เอ๊ะ มีอิหยังเกิดขึ้น ก็เลยถามคุณน้าว่ามีอิหยัง เขาถามชื่อเล่นของวราพรว่า จุ๋ม จุ๋ม แม่นจุ๋มบ่น่ะ วราพรก็เลยบอกว่า เออ แม่นจ้ะ แม่น แม่นอิหยังน้า <coughs> ขอโทษที มีหยังจ้า เพิ่นบอกว่า เออ เมื่อกี้เนี่ยแม่นจุ๋มบ่ โทร เขียนข้อความมาหาน้า แชทข้อความมาทางข้อความอะ ว่าเฟซบุ๊คอะ ว่าให้น้าเติมเงินของทรูให้ บริษัทเติมเงินมือถือทรู พี่น้องจ๋า วราพรบ่เข้าใจว่าบริษัททรูเป็นหยังค่อยให้ไปซื้อบัตรเติมเงิน แล้วก็เอาหมายเลขเติมเงินไปให้คน มันบ่ควรจะมีไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วแม่นบ่ เพราะว่าเป็นการหลอกลวง หลายๆคนก็รู้จักมาแล้วว่ามีมิจฉาชีพเฮ็ดแบบนี้มาตลอด แต่บังเอิญของคุณน้าเขามีสติก่อน เขาก็เลยเอะใจ ก็เลยบอกว่ายังบ่ทันมีเวลา เพราะคนที่แชทข้อความไปหา บอกว่าให้ไปซื้อบัตรทรูเติมเงินที่เซเว่น บ้านอยู่ใกล้เซเว่นบ่ คุณน้าเลยบอกว่า บ่ บ่ ยังบ่ใกล้ ก็เลย <coughs> รีบไปหา <coughs> พอดีเลิกงาน เขาเลยรีบกลับบ้านไปให้ลูกสาว ก็เลยรีบโทรมาหาวราพรนั่นแหละ วราพรก็ได้รับ พอรับโทรศัพท์แล้ว คุยกับคุณน้าเสร็จไปปุ๊บ คือแบบ คือเขาถามคุณน้าแชทข้อความว่า คุณน้าก็ถามว่าจะกลับมาเมื่อใด ก็นึกว่าเป็นเฮาจริงๆ ก็นึกว่าเป็นวราพรจริงๆ เขาก็บอกว่าจะกลับมาเมื่อใด เขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวอีก 2 เดือนหนูจะกลับไป เขาถามว่า อ้าว แล้วเป็นโควิดอะ ติดโควิดกลับได้บ่ เขาบอกว่าหนูฉีดวัคซีนแล้ว เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มันบอกได้ว่าจะฉีดวัคซีน เฮ็ดให้คุณน้าของเฮานี่เกือบหลงกลมันไป คุณน้าก็ตกใจบอกว่า เออ ถ้าจำเป็นอีหลี เดี๋ยวน้าสิซื้อให้ เขาบอกว่าหนูต้องใช้ หนูต้องใช้ หนูซื้อให้หนูแน่ ว่าซั่นว่า 1,000 เพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องจ๋า มิจฉาชีพอะ คุณน้าก็รีบกลับบ้านโทรมาหาวราพรนั่นแหละ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคส เพราะว่าต่อไปพอวราพรวางหูจากคุณน้าไปปุ๊บ ยังมีอีกเพื่อนที่ฝรั่งเศสโทรมา บอกว่า อ้าว วราพร เธอเขียนข้อความหาพี่เหรอ ส่งว่าให้พี่ซื้อบัตรโทรศัพท์ทรูให้ไปที่เซเว่น พี่ก็ตกใจว่า อ้าว ทำไม วราพรไม่ได้อยู่เซเว่น ไม่ได้อยู่เมืองไทยนี่ ก็อยู่ที่ฝรั่งเศส เมื่อวานนี้ยังขุดดินอยู่เลย เขาก็ตกใจจังซี้แหม เขารีบ แล้วก็บอกไปว่า เออ บ่แม่นจ้ะ บ่แม่น หนูยังอยู่นี่ ถืกโดนแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี่น้าก็โทรมา วราพรก็ฟ้าววางหูกับหมู่ เตือนไป ไลฟ์สดไปจ้ะพี่น้องจ๋า วราพรไลฟ์สดไปบอกว่า ตัวจริงอยู่ฝรั่งเศสบ่ได้มีการหลอกลวงมีหยัง พี่น้องคิดเบิ่งเด้อจ้า มิจฉาชีพอะ มันใช้ทุก แบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ใช้ทุกระบบ ทุกเส้นทาง เพื่อที่จะต้องหลอกเอาเงินของคนอื่น หลอกเอาหน้าเฟซบุ๊กของวราพร หน้าโปรไฟล์ของวราพร ก๊อปเอาหน้าโปรไฟล์ไปตั้งเป็นเฟซบุ๊กใหม่ แล้วก็แอดไปขอเป็นเพื่อน พอแอดได้เพื่อนแล้วก็เขียนข้อความไปหาคนนั้น เพื่อที่จะให้เขาเอาไป ออกไปเซเว่น ไปซื้อบัตรเติมเงินของทรูมาให้ เพื่อแค่นี้ เพื่อความเดือดร้อนว่าวราพรต้องการใช้เงิน พอวราพรไลฟ์สดไปปุ๊บ มีญาติที่บ้านส่งข้อความมาว่า อ้าว นี่วราพร งั้นพี่ก็โดนหลอกแล้วสิเนี่ย ซื้อให้มันไปแล้ว 1,000 โอ้ย วราพรตกใจพี่น้องจ๋า คิดเบิ่งดูว่าบ่เคยเจอ คนน่ะอยู่บ้านน่ะ เพิ่นจะเป็นห่วงเฮาขนาดไหน พี่น้อง เบิ่งดู มันมีข้อความแชทเฟซบุ๊กกับคุณน้า เดี๋ยววราพรจะเอามาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บอกว่า น้าซื้อให้มันไปแล้ว 1,000 บาท แล้วก็ส่งให้มันไปแล้วด้วย ว่าซั่นว่า แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า พี่น้องทุกคน ฝากเตือนพี่น้องเมืองไทย มิจฉาชีพอะ ทางออนไลน์หากินทุกช่องทางพี่น้อง ก๊อปเอาหน้าเฟซบุ๊กเฮาเพื่อจะไปหลอกเอาเงินคนอื่น ยังบ่แล้วพี่น้องจ๋า ยังมีอีกคนหนึ่ง เพื่อนที่เมืองไทยกันคนที่สอง บอกว่า หนูก็โดนไปแล้วพี่ 1,000 บาท แถมพอเขาส่งสลิปไปให้มันแล้ว มิจฉาชีพมันเขียนมาบอกว่า ขออีกสองใบได้ไหม หนูจะจ่ายตังค์ให้ จาก 3,000 บาทเป็น 3,500 สิเพิ่มให้ 500 บาท ว่าซั่นว่า พอถึงตอนนี้แล้วเขาเลยเอะใจเลยว่า อ้าว แสดงว่าบ่แม่น เพราะก็พยายามจะติดต่อหาวราพร แต่บังเอิญช่วงนั้นวราพรทำงานอยู่ ก็เลยติดต่อบ่ได้ เขาก็เลยแบบว่า คือเวลาที่เขาโทรไปหาคนที่แชทไลน์มาน่ะ คนที่แชทข้อความมาน่ะ พี่น้องจ๋า คนที่แชทข้อความมาเขาสิบ่ตอบ แล้วเขาสิแชทข้อความมาว่า ตอนนี้ยังไม่ว่าง ขออีก 5 นาที อิหยังประมาณนี้ พี่น้องจ๋า วราพรก็เคยเจอแล้ว มาหลายๆ ครั้งแล้ว มีอยู่สามเทื่อแล้วพี่น้องจ๋า ที่วราพรเจอแบบว่า มีคนเอาหน้าหมู่ของวราพร แล้วก็แชทมาหาวราพร เพื่อที่จะให้วราพรโอนเงินไปให้เขา แต่บังเอิญวราพรเจอมาหลายครั้งแล้ว ยังดีที่บ่หลงกล ฟ้าวโทรไปหาหมู่ก่อนว่า แม่นเธอบ่ที่จะให้ฉันโอนเงินไปให้ แล้วอีกอันหนึ่งก็มี เมื่อหลายปีที่แล้ว ก็แม่นเธอบ่ที่บอกให้ฉันซื้อบัตรเติมเงินให้ บัตรโทรศัพท์มือถือเติมเงิน พี่น้องจ๋า ประเทศไทย วราพรบ่เข้าใจ มิจฉาชีพหากินด้วยวิธีซื้อบัตรเติมเงิน แชทไลน์ข้อความให้เพื่อนของเฮาส่งเงินให้ แชทไลน์ข้อความให้เพื่อนของเฮาซื้อบัตรเติมเงินของบริษัททรู พี่น้องจ๋า เดี๋ยววราพรบอกว่าเน้นว่าบริษัททรู ทรู ถ้าเว้าผิดเดี๋ยววราพรสิเอา เดี๋ยวจะเอาบิลให้เบิ่งทีหลังเนาะ พี่น้องเนาะ พอเสร็จนี่เราจะให้เบิ่ง วราพรถึงอยากฝากเตือนพี่น้องสุผู้สุคน พี่น้องชาวไทย ให้ระวังเฟซบุ๊ก ระวังคนจะก๊อปเอาหน้าเฟซบุ๊กพี่น้อง ไปขอเป็นเพื่อนกับหมู่ของพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่จะขอเงิน ขอเฮ็ดในสิ่งที่เขาอยากได้ อย่าไปหลงกลเป็นเด็ดขาดพี่น้องจ๋า วราพรเจอมาเต็มๆ อยากจะบอกพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวเฟซบุ๊ก ให้ระมัดระวังในเรื่องเฟซบุ๊ก ทางข้อความ มีคนแชทข้อความหา ส่งเงินให้แน่ ลูกเป็นอุบัติเหตุ เป็นนั่นเป็นนี่ ต้องการเงินด่วน ส่งเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเดี๋ยวนี้ พี่น้องอย่าไปเฮ็ดเป็นเด็ดขาด อันนี้ก็มีหลายๆ เคสผ่านมาแล้วเคยเจอ แต่บังเอิญคนที่เจอของวราพรเมื่อวานนี้ วันที่ 29 เดือน 3 2221 เมื่อวานนี้ เพราะว่าคนนั้นเขาเป็นห่วงว่าวราพรนี่ต้องการใช้เงิน ใช้บัตรมือถือจริงๆ เขาก็เลยฟ้าวไปเฮ็ดให้ เบิ่งความเป็นห่วงของพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปนี้มีผู้ใดมีลูกมีหลานแชท ต้องเช็ค โทรสายตรงหาเขา คันโทรสายตรงหาบ่ได้ ให้โทรหาญาติที่รู้จักกับเขา ว่าเป็นไผ คันเฮารู้จักโตเขานะ คันพี่น้องบ่รู้จักโตที่คนแชทไลน์มา ก็บ่ต้องต่อข้อความมันไป มันแชทมาก็ปล่อยมันถิ่มไป ถ้ามันต้องการอีหยัง มื้อใหม่มันสิแชทมาอีกดอก คันมันอยากได้นะ แล้วก็ผู้ใดที่โดนน่ะ ไปแจ้งความได้เลยจ้ะพี่น้อง ไปแจ้งความไว้ที่อำเภอ ที่ สน. ว่าโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงิน จากข้อความเฟซบุ๊กด้วยวิธีใด บอกเขาไปเลย พี่น้องจ๋า อยากจะรู้ว่า <coughs> บ้านเฮาน่ะ จะซอยกันร่วมมือ ซอยกันเฮ็ดบ่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้แหละคือเป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้พี่น้องจ๋า ที่วราพรเจอมากับโต เจอมากับโตด้วยวิธีเอาหน้าเฟซบุ๊กของวราพร ไปเปิดเฟซบุ๊กใหม่ แล้วไปแอดขอเป็นหมู่กับหมู่วราพร แล้วก็ยืมบอกให้เขาส่ง ซื้อบัตรเติมเงินมาให้ 1,000 บาท 1,000 บาท ถ้าหลายๆคนหลงกลเขา พี่น้องว่ามันสิได้หลายปานใด มิจฉาชีพมันน่ะ เมื่อวานนี้มันได้ไป 2,000 บาท พี่น้องจ๋า มันยังอยากได้อีกอยู่ มันยังอยากได้อีกอยู่ มีหลายคนที่เจอเมื่อวานนี้ แต่บังเอิญเขาเอะใจก่อน เขาเอะใจก่อน เขาก็เลยเช็คมา เพิ่นก็เลยเช็คมาที่วราพร แล้วเทิงวราพรก็รีบฟ้าวไปไลฟ์สด แต่บังเอิญตอนที่กำลังคุยกับน้าอยู่ กับหมู่อยู่นั่น ผู้นั้นเพิ่นเฮ็ดไปแล้ว เพราะว่าลาวถูกกดดัน โดยวิธีว่าไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้หนูต้องการใช้ หนูสิใช้มื้อวันที่ 1 หนูสิกลับบ้านไปฮอดบ้านวันที่ 1 คิดเบิ่ง เดี๋ยวจะให้อ่านข้อความเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากเตือนภัยทางมิจฉาชีพออนไลน์เฟซบุ๊ก พี่น้องจ๋า ฝากเตือนสุผู้สุคนเด้อจ้า วราพรขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนได้รู้ด้วยเด้อจ้า พี่น้องจ๋า แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาข้อความแชทไลน์ให้เบิ่งเด้อจ้า